เอาไหมครับ โดน มันล่องยิ่งครับ เห็นล่างๆครับ ถือบนนอเนาะโอ้คือนิ่งแต่ โดนครับโดน โดนครับท่านผู้ชมโดนครับ ไปแล้ว โดนครับตัวแรก มาแล้ว เอาสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องครัวหลังบ้านครับ มื้อนี้ เหมือนเดิมเช่นเคยครับครัวหลังบ้านที่พามาหายิงปลา หาอยู่หากินคือเก่าครับ พามายิงปลาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่ง บรรยากาศกันครับหลังฝนตกว่ามื้อนี้สิมานบ่ครับ ว่าสิมีปลาสิพอได้กินบ่มื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันครับติดตามบรรยากาศยาวๆไปครับ โดนครับโดนโดน โดนครับท่านผู้ชมโดนครับ ตัวแรกมาแล้วครับวันนี้ครับ ตัวแรกมาแล้วครับคุณผู้ชม ไปครับไซส์ใหญ่ครับ 7-8 ขีด เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ น่าจะเป็นโลครับ สุดยอดครับคุณผู้ชม ใหญ่ครับเป็นโลครับโอ้เกียรติยังติดเลย สวยงามครับ กลางตัวครับ นี่ครับ สวยครับสวย ใหญ่ครับใหญ่ โอ้โอเคครับแต้มแรกครับมือนี้ครับ สัมไม้เก่าครับ แต้มแรกมากครับ สวยงามครับเลยถ่ายไหม มาสัมไม้เก่านะครับ เมื่อวานได้ไป6 โตนะครับ วันนี้มาสัมใหม่นะครับ เดี๋ยว มาเบิ่งบรรยากาศกันครับว่าสิหมานที่เก่าบ่ครับ มีโตบ่มื้อนี้ ได้ไปแล้วล่ะครับตัวหนึ่ง อย่าลืมมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้น้ำเด้อครับท่านผู้ชม มันหมานครับมื้อนี้ พอได้กับข้าวแลงบ่ครับแต่มาเบิ่งนำกันครับ สิได้จักโตมื้อนี้ สิหมานคือเก่าบ่ครับ มาผู้เดียวนะครับมื้อนี้ บินเดียวครับวันนี้ เดี๋ยว มาดูบรรยากาศกันครับยาวๆไป เมื่อกี้ก็ยิงประมาณ15 เมตรครับ ยิงไป มันก็มีปลาขึ้นอยู่ริมฝั่งพุ่นครับยิงบ่ถึงครับมันไกลแฮง ประมาณ40 เมตรครับ ตัวใหญ่นะครับเห็นตัวปลาเลย แต่ว่าผมบ่ยิงว่ามันไกลยิงไปก็คือสิบ่ถึกนะครับ <coughs> ลอยลึกครับ ลึกจัด เอา โอ้ แนมบ่เห็นเลยครับพี่น้อง เลิกแห้งครับเราจะลองยิงมึง โอ้ย บ่เห็นแล้วครับ หายแล้ว ลอยเลิกครับ แนมเกือบบ่เห็นเลย เห็นแต่เงาแบบล่างๆนะ บ่ทันนะ ว่าสิยิงก็ยิงบ่ทันครับไวโพด มันบ่มีแดดนะครับมื้อนี้ แดดบ่ออกครับ ถ้าแดดออกนี่สวยงามเลย แดดบ่ออก แนมยากครับ โอ้ ลอยเลือกไงครับ ไม่รู้โดนเปล่าเด้อ ลอยเลือกนะครับ น่าจะโดนครับ โดนไหม โดนครับโดนครับโอ้ โดนเฉยเลย เอ้าหลุด ไม่หลุดไม่หลุดครับ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ โอ้นึกว่าไม่โดนครับลอยเลือกแห้ง อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ สวยงามครับเต็มที่สอง สวยงามครับ โอ้นึกว่าจะไม่โดนครับลอยลึก โอ้ตัวสวย แต่เล็กกว่าตัวเมื่อกี้ครับ แต่ก็สวยงามครับอ้วนดีครับ โอเคครับ แต้มที่สองครับผมของวันนี้หมานๆครับ เฮ้ยแดดบออกครับ แนมยากเลยครับถ้าแดดออกนี่ มั่นแท้ครับ แดดบ่ออกแนมบ่ค่อยเห็นครับปลาลอยเลิกน้ำมันนี่ ใส่แว่นก็ยังบ่เห็นครับ แนมยาก เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ บ่ถือแล้วครับดอกนี้ นิ่งกริบเลย เอาไหมครับ โดนครับ รอบนี้โดน น่าจะโดนครับ น่าจะโดน โดนโดน โดนครับโดน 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 โดนครับ เรียบร้อยครับ โดนครับน่าจะตัวใหญ่อยู่ น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ สวยครับ ไม่ใหญ่มากครับพอดี ไซส์สวย ไซส์สวยครับไซส์สวย น่าจะเท่าตัวแรกอะ ถ้าตัวแรกใหญ่อยู่นะ ตัวสองไม่ใหญ่ อ้วนแล้ว อ้วนตับ อ้วนตับ เรียบร้อยครับ แต้มที่3ครับ อู้เท่าตัวแรกก็ใหญ่ๆ7 ขีดได้อยู่ 7-8 ขีดครับ ใหญ่ครับ โอ้สวยงามครับ คิดว่าจะไม่โดน แต้มที่3ครับคุณผู้ชม หมานแล้วครับวันนี้หมานแล้ว แต้มที่3มาแล้วครับ สวยงามครับแต้มที่3ครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ โอ้หมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้ว มงว่าที่ยิ่งในดนบันไดนะครับ สง คือยังฝนสีมาแล้วครับตอนนี้ มืดมาแล้วครับ เอาเท่าที่ได้นะครับมื้อนี้ ว่าสิยิ่งในดนบันได ฝ่ามืดมาแล้วครับ ลอยลึก ถือบ่เนาะ บ่ถือหรอกครับนิ่งเลย ลอยเลึกแห้ง อยู่เลยครับ นิ่งกริบเลย ลอยอยู่ลึก โดนครับทายบ่ทันครับเขาปลาแล้วออกบ่เนาะ โดนครับ โดนครับ โอ้กดถ่ายบ่ทันฝ่าวยิงหมดครับ พันแล้วบาดนี้ พี่น้องเอ้ย ว่าแล้วครับติดปลาแล้วครับ เรียบร้อยงานเขา ของในปลาครับ เฮ็ดได้เนาะบาดนี้สิออก ขาด โอ้หางเอ้ย โอ้รอยเลือกแห้งครับท่านผู้ชม พอปลานิ่นนะครับ รอยเลือกแห้งครับ โอ้ เลือกครับเลือก รอยเลือกแห้ง ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวเป็นโลครับโลกว่าหรือ2 โลครับ โอ้ตัวใหญ่ครับแต่รอยเลือกเป็นเมตรเลยครับ ยิงบ่ทันครับว่าหัน เลือกกะสิยิงนะครับมื้อนี้ เข้าไปในพุ่มหญ้านั่นครับ เดี๋ยวถามมันออกมาใหม่ครับ ถือบ่น้อเนาะโอ้คือนิ่งแต่ โอ้สายโบแลนเลยครับ ถือบ่บุ น่าจะถืออยู่ครับเห็นปลาดิ้นอยู่ โดนครับโดน โดนครับท่านผู้ชมโดนครับ ไปแล้ว โดนครับ โดนครับ โอ้ถืออยู่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้ว ขึ้นมาจิบน้ำพอดีครับ ทะลุครับทะลุ โอ้ เอามันหมานครับ มื้อนี้ ว่าแต่สิบ่ถือครับโอ้ย น้ำดำ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ เข่าตาเลยครับ ท่านผู้ชม โอ้นี่ เข้าลูกตาเลยครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สวยงามครับ โอ้7-8 ขีดครับตัวนี้ มาแล้วแหกหมัน มันหมานครับมือนี้โอ้ แบบใหญ่ครับ ยังใหญ่ครับท่านผู้ชม เอามันหมานครับ เห็นปลาอยู่ครับแต่ว่าอยู่ไกลครับ โอ้ครับ อยู่ไกลแห้ง เดี๋ยวให้มันขึ้นนะ ช้าๆก่อนครับเพราะว่ามันไกล ถือบ่น้อพี่น้อง โอ้บ่ถือครับ แนมบ่เห็นครับอยู่ไกลครับบ่แน่ใจว่าแม่นปลาบ่ น่าจะแม่นอยู่ครับ แต่ว่าไกลแฮงครับอยู่เลิกพร้อมแนมเห็นลางๆครับ ยิงดีบ่เนาะ อยู่เลิกคัก อยู่เลิกนะครับเดี๋ยวถามมันขึ้นมาก่อนครับจะเข้าพี่น้อง มันลองยิงมาครับ เห็นล่างๆครับ ถือครับถือ โดนครับโดน โดนครับท่านผู้ชม โดนครับโดนครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ถือหาง กกหางครับ ปลานิลหน่อยครับ แต่ว่าอ้วนดีครับ ต้มป่นได้อยู่ครับ โอ้ ตัวนี้30 เมตรครับลองยิงไกลบ้างครับ ว่าจะเป็นยังไง ไกลแห้งครับ สายโบแรงเลยคือจะบ่ถือดอก ปลาอย่างน้อพี่น้อง โอ้โหปลานิลปลานิลครับตัวใหญ่ โอ้บ่ทันบ่ทัน